สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเมนูยำนะครับผม ยำกุ้งสุกไหลบัวนะครับผมวันนี้ นี่ผมจะมาชิมไหลบัวให้ดูก่อนเลยนะครับว่า สดใหม่เป็นไงนะครับ มันก็จะเป็นพวงๆอย่างนี้นะฮะ อืม มีความเปรี้ยวความกรอบ อืม อืม เป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับ อืม อืม ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ